ส่งงานครับ Accord G8 นะฮะ เครื่อง 2.4 นะครับ จูนน้ำมัน e20 นะฮะ คันนี้ล้อ 18 นะครับ เข้ามาจัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน e20 นะ ก็ ใส่เกียร์นะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ สั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพยางแท่นเครื่อง ด้วยนะฮะ ถ้ายางแท่นเครื่องแย่มาก ช่วยได้ครับ ช่วยได้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าอยากให้นิ่งเลยก็เปลี่ยนยางแท่นเครื่องด้วยก็จะดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็นิ่งขึ้นพอสมควรเลยครับ รถตัวเองก็ปรับฮะ ตัวผมใช้ G8 2.0 นะฮะ เดินเบาต่ำกว่านี้อีกนะครับ ผมก็ปรับเหมือนกัน ยังไม่มีตังค์ซื้อยางแท่นเครื่องครับ ไม่ไหว ชุดหนึ่ง เกือบ 20,000 นะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค ไม่ประมาณ 200,000 ต้นๆนะ เดิมทุกอย่างเดิมเย็นกรองอากาศนะครับ ท่อก็เดิมนะ มีแต่ล้อ 18 ที่ไม่เดิมนะฮะ โอเคไปดูตาเล่นกัน แต่จริงๆเบิ้ลตัดแรงแล้วนะ ปิดคลิปเลยไหม <laughs> มาเปิดแอร์เกียร์ D ครับ ไป E20 กับเกียร์ 24มันไง ดึงลึกๆฟาดแรงๆ เป็นไง เปลี่ยนเกียร์นุ่มด้วยนะฮะ เนี่ยเมื่อกี้ผมเติมมา500เลย <laughs> น้ำมันแม่งแพงที่ไหน เดี๋ยวลูกค้าได้ไปเติมมาอีกอะ <laughs> โอเค นะฮะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 8 2.4 นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็ปรับรอบ ช่วยเรื่องตัวสั่นไปให้แล้วนะฮะ P-Tuned จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับ ที่ทำตอนทำเช็คให้หมดนะฮะ สภาพยาไอ สภาพคอยจุดระเบิดหัวเทียน นะฮะ แรงดันน้ำมันกรองอากาศเช็คให้ครบหมดเลยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนก็จะเช็คพวกระบบน้ำให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 นะครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Accord Gen 8 2.4 นะครับ จูนน้ำมัน e20 นะฮะล้อ 18 ท่อเดิม กรองอากาศเดิม ขอบคุณครับ